เฮ้ยอยากเกาหลีอ่ะ
ออกประตูนี้เลยไปออกประตูนี้
ได้งานอยู่ที่ไหนอ่ะ
อยู่นี่นี่นะ เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ถือเสื้อได้ไหม
ลายทั้งตัว
เออไม่ถือเสื้อได้ไหม
ไม่ ไอใหม่ไปถือเสื้อดิไอใหม่ไปเอาเสื้อ
โอเคถือได้เหรอโอเค
เออ
เมื่อวานคาวบอยวันนี้คาวบอย ซาวเกินเหรอเมสไงซาวเกิน
อย่าก้มหน้าสิบุญ
เกาเหลาสุดๆเลยวันนี้
เกาเหลาเกาเหลากับข้าวเปล่า
เหลือข้าวเปล่าของ
เอาเกาเหลาเลือดหมูชามนึง
น้ำแดง
สวัสดีครับ
เที่ยวเผื่อด้วยนะ
อะไรนะ
เที่ยวเผื่อด้วย
เที่ยวเผื่อด้วย
พี่โอบาได้เที่ยวเหรอ
พรุ่งนี้ที่เมืองทองเขาว่าไงอะลูก
สรุปยกเลิกเลยใช่ไหม หรือว่าไงเขาบอก
เออดูนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหัน
สีผมมันออกข้างบนออกแดงๆนะ
อะไรนะ ออกจากบ้านทำไมอ่ะ อ๋อ เดี๋ยวต้องไปเลี้ยงวัว
แล้วมีอะไร
สวัสดีครับ
ข้าขี่ม้า
สวัสดีครับป้าเดี๋ยวเดี๋ยว ไปไหนไม่ได้ไป
เออ เมื่อก่อนที่นู่นก็มีมาแคสในสวนจิต
หัดขี่ม้าหัดควบม้า
สวัสดีครับ
คุณคือโคบาลจริง
ถ่ายอะไรดี
รู้สึกเป็นแปลก
เดี๋ยวนะลืมเลย
ไม่ผมไม่เสียทรงเลยนอนมา นอนยังไง
ๆฉีด พร้อม
ลมพัดไม่ปลิวใช่ไหม อีกทรงหนึ่งนะแต่นอนแล้วได้ทรงนี้อ๋อเทไปอีกข้างนึง
ไบรท์ขอหน่อยสี่ช็อต
พี่โชคทำไมขอน้อยอ่ะ
ขอสี่ช็อตก็พอ
เป็นคนมักน้อยอ่ะ
พอแล้วแก
กดเองดีกว่าเชื่อพี่ จริง
ไม่ทางวันมันไม่ค่อยนะ เออพี่นี่กัดเองทำไมอ่ะ วันนี้ฉันเตรียมเองแล้วฉันถ่ายขึ้นถ่ายข้าง
ขอบคุณครับ
จ้ะ
เอาแบลแบลให้พี่น้อยด้วย ไม่ส่งที่มาสักที
ตาเดี๋ยวร่วงนะ
ไม่เป็นไร ร่วงกลับบ้านนอนเลย
อย่าตีนผีมากนะขับรถอะขับเบาๆ
ไม่ผีไม่ผี พุ่งเลย
ไม่ได้เหยียบ120 108
น่ารักน่ารัก
รำคาญสิว
ตอนที่เรา170
หืม
ตอนที่แล้วเท่าไหร่นะ160 170 วะ
ไม่เธอเจ็บแขนเดี๋ยวถ่ายเองเดี๋ยวถือเอง เธอเจ็บแขนนะเราถือเอง เธอผมยาวจริงเหรอ กำลังดี
อะไรนะ
ผมยาวแต่กำลังดีนะ
เหรอยาวเหรอ
เออ ไม่ยาวเหรอ นิดนึงเป็นมูจาฮิดี
จริงจะบอกมูจาฮิดีนมาก
เป็นอะไรนะ
มูจาฮิดีน
คืออะไรวูจาฮีดี
Google เดี๋ยวไป search ใน Google ไป search Google
วูจาฮีดี
มูจาฮิดินมูจาฮิดิน
พวกโจรทะเลทรายอ่ะมาพี่แปลให้
สะกดไหมสะกดไหม
พวกอาหรับอะโจรอาหรับ
ปิดหน้าเลยปิดหน้าเขาปิดหน้า
หน้ามันไม่ให้ทางนั้นเปล่า
อื
โอ้ย
ม
ไปทางไหนอ่ะ
ไปขอครอบหน้ารูปหนึ่งนะไปนิ่งๆหน่อยไป
ดูนี่ยื่นให้หน่อยดิ ได้กี่รูปได้กี่รูป
มองหน้าหน่อยนะเดี๋ยวนะ
ยื่นให้หน่อยดิ เดี๋ยวเขาเช็คให้วะ ไปไม่ได้มันต้องข้ามคลอง
รูปหนึ่งนะอันหนึ่ง ขออีกรูปหนึ่งนะครับขอบหน้าหน่อยนะ
มันเป็นหลังข้ามคลอง
เออ ขอบคุณครับอุ้ยโทษนะได้ป่ะ
ครับ
ได้ครับสบายมาก
ได้ ของพี่บี
ไอ้ผอมลงเปล่าวะเนี่ย เสื้อมันหลอก
ดู จะใส่เอลโชว์คืออะไร
อ่ะ คุณเปิด
พุงเปิดไป
ดึงออก
อ๋อเหรอ
ขอบคุณจ้าไม่เป็นไรหรอก
เวลาเราระวังหลังให้
ไม่กลัวกล้อง
ตกน้ำก็แปลงร่างเลย
ไม่ถ้าพี่ชอบตกบีจะดึงกล้องไว้ให้
กลัวกล้อง กลัวกล้อง
โอ้ยเรื่องสั้น
ตัวมันยาวหลังยาว
ดึงเกมขึ้นมาดิ
เรื่องสั้น
คือถ้าจะมา
บายไม่เอา4 6 7 7เอาละ
ได้แล้วละ
เอาละ
เฮ้ยช่างมันเถอะ
เอาเถอะ
ได้แล้วได้แล้ว
โทรศัพท์แกไม่ได้ถ่ายแล้ว
เกลือขึ้นแล้วน่ะ
ลักษณะว่าได้รูปเดียว
โดยเฉลี่ยเลยนะ
ไม่จะเหลือแล้ว
มันนี้แหละหาได้มาคือเรา
ได้ประมาณสองรูป
เนี่ย
จริงๆเห็นสองอย่างเงี้ยพี่กดล็อก
สองจิ๋ว
พี่เต้อะ
บนรถแล้ว
หลับบนรถแล้ว
เอ้าเหรอ แล้วมีใครไปบ้างนี่เดี๋ยว
เขาไปแล้วเขาไปหมดแล้วแก๊งนั้นอ่ะ
ไม่มี เขาไปหมดแล้วที่รอ
ก็เลยแก๊งก็แก๊งนี้ก็เลยฝากเที่ยวไงเที่ยวก็เที่ยวเผื่อหน่อย
ปะโถเอ้ย
โอ้
เออ
ยเสียงหมั่นไส้ว่ะ
คนเขาแก่แล้วพักมั้ง
นี่นอนพอใช่ไหม
อ้าวโอ้ย อะไรอ่ะทำหน้างั้นอ่ะ
เซ็งเลยใช่ไหมบอก
แต่เราก็อุตส่าห์มีผ้าพันคอ
หน่อย
เขาไม่ไปเพราะผ้าพันคอเปล่า
ไปไปเถอะ
ไปเถอะ
เดี๋ยวสาย
เก็บที่รถก่อนไหม
เออว่ะ ฝากยามไว้ก่อนดีกว่าขี้เกียจเข้ารถแล้ว
อาหนมไปด้วย
นี่ฮะ
จ้ะ
ใบเลิกแล้วก็ทวิตบอกเนาะ
ได้
ที่ได้มารอรับ
เดี๋ยวนะเขาถอยหลังก่อน
เดี๋ยวขอครอบรูปหน้าเดี๋ยวประชุม
ได้
บายขอครอบหน้าตัวนึงดูนะ รูปหนึ่งนะรูปหนึ่งนิ่งๆโอเค
ศิลปินไม่ว่างเราก็ยืนถ่ายเองถ่ายคู่
ลองทวิตบอกลองเสร็จงาน เสร็จงาน
ถ่ายคู่แบบข้างหลังอะเหรอไอ้ใหม่
ถ่ายไหมอ่ะ
เออถ่ายเสร็จแล้วที่มา
ไปไปถ่ายไปถ่ายไปถ่าย
มายืนเยี่ยม